สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยลุงตกหงายน่ะ
น้ำมนต์น้ำมนต์ ไปเลย
ไปเลยลูกอ้าว
เกือบหงายหน่ายตะเกีย มันต้องปล่อยเชือกด้วย
ไป
บีบน้ำ
ปล่อยซะปล่อยเออ
เดิน เดินมาบีบน้ำ
ต้นน้ำเราคือนานมาแต่ต้น
เราทำ
มาเร็วมาเร็วน้องน้ำเร็ว
น้องน้ำ
แม่งเกือบกูเปียก
น้องน้ำจับตรงโฟมนะลูกเออนั่นแหละเออจะได้
ไม่กล้ากลัว
ติดอันนั้น
ลองดูลองดูไปถึงไหนก็ได้ลูก
มาเลยค่ะลูกเออไม่ต้องกลัวนะคะ
ลองดู
มันดี
อึ๊บ
เอาปล่อยเชือกหน่อยปล่อยเชือกหน่อย
แม่งด่ากู
โอ้ยน่ารัก ต้องปล่อยเชือก
จะได้คำอีกฝั่ง
ใช่
นี่มานี่ก็ได้นี่
สัตว์ปวดมือชิบหาย
โหนไปนู่นโหนไปนู่นเออ
โหนแล้วก็ปล่อยเชือกด้วยลูกไม่งั้นมันไม่ถึงเดี๋ยวปล่อยเลย
แม่งตอนนั้นกูแบบ ขาเดียว
เอา
ขาเดียวกูไม่ได้ตกลง
ไป
มาค่ะมา
นะ เดี๋ยว
อ๋อฉลาดว่า
มาเร็วมาเร็วเปิ้ล
ไม่ เพราะว่ากระย่านเปียกอยู่ได้นี่ หนูเล่นหรือยังคะหนูจะเล่นไหมคะ
เพื่อน มาเหมือน
มาเล่นดูมาเล่นดู
มาเหมือนน้องน่ะ
อุตส่าห์พาน้องมาทั้งนี้
พี่หนูต้องเล่นก่อนเอาเพิ่งทำก่อนเนาะ
ไปโอ
โอ้ยก็ยังบ่ฮอด้ขาบดอกอะไรนะ
อย่างนั้นก็ได้เหรอ
ผมข้ามมาตะกี้ผมเกือบตก
มาแม่เล่นโบ เล่นไหม ลองดูครั้งหนึ่งใน
หนูก็ถอดรองเท้าสิคะ
กูเริ่มบวม
ชีวิต
จับต่ำๆ
ใจอ่อน
หนูไม่อยากให้
ก็ได้ลูก
ถ้าเบิ่ง
เจ็บก็
ไปเลยครับ
มันสิตาม
ถอดสิคะรองเท้า
จับตรงนั้นแหละถูกต้องไป
จับแน่นแน่น
ดู ดึง
เห็นปะ
เออ
ได้ไหมหนู
นี่มานี่มานี่มานี่
พอคะ หลังจากฟื้นร้องไห้เป็นอารมณ์หนึ่งเลยค่ะ
กูแล้วเป็นอย่างมันคือยากเดี๋ยว
มานี่
อารมณ์
เอียงหน่อย
มานี่
ใจมันบ่แข็งจิตใจ
มันมีหลาย
โอ้
มันบ่แข็ง
วันนี้
ย
วันนี้มีหลายอารมณ์ใช่ไหมนี่วันนี้
จิตใจมัน
เอา
ทำอะไร
บ่แข็ง
ไปบัดนี้
บ้างนี่
มาเลยค่ะทุกคนมาร้องไห้
ท่านว่าเจ้า
นี่คือเหรอ
โอ้
โอ้ย
ยังไม่ถึงเลย
มาเบิ่งวิดีโอ มาเบิ่งวิดีโอ
กลัวไหมร้องไห้เลยทำไมไม่หาย
มาวิดีโอ
โอ้
หายกลัวหรือยังคะ หายกลัวหรือยังยังไม่หายแล้วคะ
เราตัวยาวใช่ไหมเราก็ขยับขึ้นมาอย่างนิดนึงก็ได้นี่
ฮะ ไม่น่ากลัวหรอ
ไป
เออนั่นได้แล้วหันเห็นไหม
เออไปยังเบิ่งหมดนี่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
เออไปยังเบิ่งหมองนี่น้ำคือเหมือนสะอาดวะ เบิ่งหมดนี่นะ
ฮะ
ใช่ผีจริง
น้ำคือจังมันสะอาดแต่ว่าพอเบิ่งหมองนี่
ก็ลงเลยก็ไม่ได้เป็นอะไร
ก็ไม่เป็นไรลูกเปียกก็เปียก
บ่สะอาดมันเหมือน
ก็ยอมเปียกไง
มันทายทะลุ
เพื่อที่จะได้เขา
นักเรียนอยากลองเปียกไหมอยากลองเปียกเยอะ
เพื่อที่จะได้ข้ามไปอีกฝั่งไงมา
อยากลองเปียกเยอะ ไป
ทำมาเสียง
อีกสองคน
ตะ
เหลืออีกสองคนค่ะเหลืออีกสองคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลงเสาร์อาทิตย์
ไม่เปียกแน่นอน
เออเอาไม่เปียกก็ได้
เสาร์อาทิตย์ก็ซักได้ค่ะ
พี่เบลอันจับข้างล่างมันจะได้ไม่เจ็บ
โอเคลูกโอเคไป
ขยับลงอีก
ไอแพท
ไป
เอาดี
ขาเจ้าเงาอยู่ดอก
นั่นละโอ้ยก็ยังพอทนน้ำ
ไอแพท
มันกะสิสลัดแก้มโกงโพด
ต้องข้ามฝั่งมาด้วยสิลูกถึงจะ ถึงจะผ่าน
โอ้ยลูกจับสูงเกินไป
อันนี้บทุ่มทุนแพทอีกคนหนึ่งทุ่มทุนนะเอาลงมาอีกรอบไป
เอามา รอบสอง
พี่ก่อนเอาพี่ก่อนพี่ยังไม่ได้เล่นเลยมาค่ะพี่สตาร์ท
เฮ้ยเฮ้ยเขาเจ้าเล่นก่อน
โอ้ลืมพี่มาแม่
เฟิร์น
เฮ้ยเอ้ยเขาเจ้าเล่นก่อน
พี่เฟิร์นก่อนนะ
เดียว
มา
เหมือนกันเลย
จับยิ่งจับต่ำสำหรับครูยิ่งจับต่ำมันยิ่งจะไปไกล
ได้เวลาเปียกคนละข้าง
ใช่ยิ่งจับต่ำมันจะยิ่งไปไกล
จับคอต่ำๆแล้วก็ไปเลยลูก
อัน
ถ้าจับ
ลอยตัวไป
นั้นข้างขวาอันนี้ข้างซ้าย
สูง ขาก็จะไม่ถึง
ระดับเราอะ ก้าวก็ข้ามแล้วไม่นานเท่านี้เอง
3
ไป
2เอาละนะ
โอ้ อันนั้นมันหมุนเขามองเก้าแล้วนั่นน่ะ
เอาไปนนนี่เอา
ฮะ
มาแม่สองคนน่ะเร็ว
พี่
เอาเอ้ยไปแม่เอ้ยไป
มาชมพู่เร็วมาชมพู่เร็ว
มาเร็ว
เอ้ยไปแม่
บ่ผ่านเด้อพี่สตาร์บ่เฮ็ดนี่บ่ผ่านเด้อเขาเฮ็ดคุกอุ้ม
สีดึงให้ขาด ดึงให้ขาด
ไปเหมือนครูพักอะ
อย่าโยม
ไปแบบฉันก็ได้ก็บอกว่าฉันทำให้ดูแล้วไง
มันถูกโกงไอ้กันโกงไง
ไปเลยแล้วแต่
จับต่ำกว่านั้นก็ได้ไปเลยแรงๆ
ปฏิภาณไหวพริบ
อันสองหนึ่ง
กระโดดข้ามก็เลยจะรับเฮาก็บอกแล้วแค่นี้
เอากระโดดข้ามได้เหรอ
เออเอาไหม
ถามว่าเปียกมันตายไหม
ไม่
เออ
เออน้ำไม่ได้เลิกอันนี้น้ำไม่ได้เลิกนะคะมา
แสดงว่า
เอาเลย
เรายอมเปียกได้ไหมระหว่าง
มึงมาเบิ่งน้ำสะอาด
ระหว่างเออ เอาไหมเอา นั่นละเออ
ใช่แล้ว
มันคือความสามารถพิเศษ
มาแม่ผู้ใดท่านได้โหน
มันดีกันแล้ว
อ่ะโอเคไม่เล่น ป้าน้องต่อ
เอาเล่นเลยค่ะน้องน่ะกระโดดข้ามโอ้แล้วกัน
แอปเปิ้ล ไปเล่นต่อคอยต่อคอยต่อนู่นนี่
เข้าแถวเข้าแถวดีๆตามลำดับ
โอ้
อ่ะน้ำมาแล้ว
เบาๆ
เป็นไร
รอน้ำ
เบาๆ
เปียก
ก่อน
เบาๆเดี๋ยวทางแตก
เปียกก็แค่ไปซักตอนเย็นนี้เนาะ
เดี๋ยวให้มันไปถึงก่อน
เฮ้น้ำเพิ่ม
มีการเติมน้ำนะคะตอนนี้
เล่นกระโดดนะ เล่นกระโดดอื้อ ต่อแถวเจ้าว่ากูหัวหรอก
ครูต้นครูพักนี่
น้ำมันเพิ่มขึ้น
ต้นแล้วค่ะมาขุด
ไม่ครูต้นครูพักนี่โหนกี่คนละกี่รอบแล้วคะ
หลายรอบแล้วครับ
หลายรอบแล้วผ่านทุกรอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> เราจะยังไม่ยอมเปียก <laughs> ผอ.
เราไม่ยอมเสียหรอกค่ะ พอออกทีวีไหมคะ
ลองไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะผอเกรงใจให้เด็กเถอะ
อุ้ยผอ.
พอค่ะสักครั้งในชีวิตไหมคะ
โอ้
ชวนผอ.
บ้าตัวบ้า
ร้องเพลงผอ.ก็ไม่ร้องอ่ะ
เออช่วยพอเล่น
ชวนเล่นอันนี้ผอ.ก็ต้องเล่น
เออ เอาไว้ข้างหน้าไว้ข้างหน้า
<laughs> โอ้ เอามามา
ผมจะไม่ยอมเขาอาจจะไม่เปียกหรอกค่ะแต่นักเรียนสาดน้ำใส่เต็มแล้วค่ะตอนนี้
เปียกข้างที่สอง
เอามามามาได้คนละสองสามรอบคนละนี่
เอาต่ำๆลูกเอาต่ำๆ
ป้า
โอ้ บอไหนทันวะ
ยอมเปียก
เออเอาต่ำๆลูกโยนโหนมาโหนมา
เปียกเขาก็จะ
โหนมา
น้ำออก
นนนี่
วันนี้จับ
โอ
อันนั้นโอ้
้ มันสลัดด้วยนี่เนาะ
เลือก เลือกมุมเลือกมุม
ผมเคยเล่นมาก่อนแต่มันเชือกน้อยกว่านี้
อ๋อ
ผมก็เคยเล่นผ่านผมก็เคยเล่นครับ
โอ้ไม่ได้ค่ะ
เหรอ
ชื่ออะไรนะคะ
ครูไม่รู้ได้ดิครู
ตรงเนี้ยนนนี่ครับ
นนนี่
ครูมั่วๆมานะนี่
ผมเคยเล่นมาก่อนแต่มันเชือก
เหรอคะ
ผมเคยเล่นมา
เล่นที่ไหนคะ
เล่นอยู่ห่างครับ
เล่นอยู่ห่าง
ครูครับทำไมโทรศัพท์
มัน จะเป็นเส้นน้อย
เหรอ
อันนี้มันเส้นใหญ่ผมไม่ได้
มัน ครูครับโทรศัพท์ร้อนแล้ว
เปียกก็ไม่เป็นไรลูกอย่างน้อยเราก็ได้ข้ามไปฝั่งนู้นได้นะ โทรศัพท์ร้อนแล้ว เอาขันโทรศัพท์มันร้อนแล้วมันสิเป็นจังซี่บ่
ตัวเล็ก คล่องแคล่วว่องไว
มันสิเล่นบ่ได้มันสิระเบิดเลย ระเบิด
ต้นบอกว่า
ครูครับ
สุดยอดสุดยอด
ครูครับเป็นหยังมันคือเป็นหยังสิครับ
โอ้โห
ทายไปเลยแต่ถ้าเป็นรุ่นแบบมือถือบางเทื่อมันก็อาจสิระเบิดก็ได้
โอ้
เฮ้ยเตอะ
เต็มเต็มเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขาแบบนี้ ขาแบบนี้เหรอคะถึงต้องเตรียมเล่นมา
ทำไม ครูถึงเอามา
ใช่ค่ะต้องแบบ
ให้เพราะว่าครูอยากให้
ต้องเตรียมมาแบบนี้แหละลูกเพราะว่าเราจะ
เอา
เตรียมเปื้อนไงคะ
แล้วโมแล้วเร็ว
จ้าดูจ้า มาแล้วเปียกแล้วนิดหน่อย
ตกก็ไม่เป็นไร
ป้ายมา
มาเรนโบว์มาเรนโบว์
เอาเรนโบว์มาฮึบ
มาเลยลูกมาเลยมาเลยครับ
หนึ่งสอง
มีหลายอารมณ์ด้วยดิ
ปล่อยลูกปล่อยเชือก
เดี๋ยว
โหนแรงๆโหนแรงๆมาแล้วปล่อยมือ
ไม่ซ้ำไม่เลย
ไม่ไม่อยาก
ไม่อยากด้วย
เปียก
เออ
เออ
ไม่เปียก
คนน่ะ
จะเป็นประจำเดือนที่การฉันก็เลยว่าไหว
โอ้ยอย่ายกเท้าขึ้นใส่พี่แบบนั้นลูก
ขออาโทรศัพท์ใครเหรอคะ
โทรศัพท์คุณครูหรือเปล่าดูไม่เอานะพี่
มีตัวเลือก บอกว่าไม่ยอมเปียก
วางไว้เร็ววางไว้เร็ว
เบิร์ดเราบอกครับเบิร์ดเวลา
แม่บอกว่าห้ามทำอันจางเกง
ยัง อีก 3 นาที
อ๋อ ทำไมลูก
มาทำไม
เปียกแล้วจะเป็นยังไงคะ
มาเลยค่ะธันวาแล้วลูก
อ่ะเร็ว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 
โดนแม่ด่าเอ้าเรามาทำกิจกรรมเราก็ต้องเปื้อนอยู่แล้วค่ะ
เร็ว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 ธันวา
ตรงๆมาเลยลูกตรงๆมาเลยยอมเปียกน้อยดีกว่าไม่ข้ามมาไม่ได้เลย
โอ้ย
ด่า
ธันวาก็อย่าเพิ่งลงสิลูกให้มันข้ามก่อน
ของผมมันลากตูด
ลงสอง ยอดไอ้สองรอบต้องลงสองรอบเลยนะธันวา
ตอนแรก
ไปรีเบล
มีความตั้งใจอยู่ในนั้น
3 2
มีความตั้งใจตกใช่ไหมธันวา
โอ้ย
จะเอาทาง
ย่อไม่ใช่ย่องอขาขึ้นดีๆ
ปอค่ะ
เออเดี๋ยวเห็นไหม
ดีมากลูกตานั่นแหละเออ
โอ้ คนนี้ชื่ออะไร
คนนี้ตา มาค่ะพี่เติ้ล
มาใกล้จะเบิดเวลาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้เล่น
เรา
โอเค
เก่งเก่งนี่
ของครูนี่แหละ
ถือว่าเก่งนะนั่น
อย่าไปโหนเชือกโอ้ยคนนี้คือ
ผักบุ้งทุ่งนาง
ผักบุ้งผักบุ้ง
ผมลืมปล่อย มันปล่อยยาก มันตัดสินใจยาก ไปเลย
เออ
อยากได้สักที
ตอนแรกว่าจะให้เล่นฐานนั้นค่ะผอลืม
มีความกล้านี่ถือว่าชนะแล้วทุกคนนะคะนี่
ใช่แล้วครับ
อันนี้พิสูจน์ใจว่ามีความกล้าไหมตกไม่เป็นไรค่ะ
เนี่ยตัวเล็กๆนี่ เห็นไหมข้ามได้ทุกครั้งเลย
ขอให้มีความกล้าอ่ะลูก
เฮ้ยอันนี้บอกเลยตังเนี่ยโอ้เนี่ย
คุณอาจจะเล่นอีกก็ได้เหรอ
ฝึกความกล้าไงคะฝึกความกล้าเอาชนะ
อาม่า
ใช่เอาเลิศอีกแล้ว
ความกล้า
พวกว่ามันมีอยู่อีกอันนะครับ
เอาชนะความกลัวด้วย นะเรนโบว์
ไม่อันนั้นว่าจะให้ตีละครั้งแต่
ตอน
ไม่เป็นไรปีนี้
ไม่ได้ให้ทำละ
แรกว่าจะให้ตีหอระฆัง
ไม่ชนะปีหน้าก็เอาชนะให้ได้นะคะ
โอเค
มาแข่งหรือบ่แข่งหรือบ่ แข่งบ่
ใจเย็นๆลูกตาใจเย็นๆ
ก่อนได้
ตะ
ไปทานโนตอน
เย็น
ตอนนี้สำคัญสุดท้าย
จริงเหรอ ไปทานเดียวจริงๆเหรอ
ทำไปทานวาให้มันได้โอ้ย
ให้สองกันเลยค่ะ
เดจาวูมากเลยอ่ะ
ครูครับรอยเท้าจะเต็มไปด้วยปูน
รอยเท้าจะเต็มไปด้วยปูน ปาดมันตั้งใจตัวนี้
อันนี้นี่มันสำคัญ
เฮ้ย
อันนี้มีเหลี่ยมเหลี่ยมจัด
เปียกเนี่ย
เกือบแล้วนี่ตาเอียงไปทางนู้นอีกนิดนึงก็จะถึงแล้ว
เรียบเลยแล้วครับหัวหน้าเฮาเรียบเลยแล้วครับหัวหน้าหมูเฮา บอกมันเปียกเลยทุกคนมันเปียก
ต้องจับใกล้ๆปมถึงจะไม่เจ็บมือ เออเห็นว่ามันสิล็อกมือเขาไว้พอดี
เอาอย่า
โอ้ ย
ไม่ถึงพี่นะเปียกครูก็เปียก อันนี้นะ
ผมเปียกตะเกียบครับ ใช่ ผมเปียกตะเกียบ
น้ำเอ้ยมาตรงๆมาตรงๆเธอก็เสียงโหดบอกยังไม่ได้ถูกฮอตมา
ลองไปตรงๆดูสิ ลองไปตรงๆ 3 2 1
โอ้ยเพิ่นกะสิซักคือเก่าหั่นล่ะ
ซักมันก็เปียก โอ้ อันนี้ลงก่อนลง
นี่
เรียกอีกสักรอบกันนะ
อ่ามาเร็วๆ
<laughs>